ข่าวดี 16 สิงหาคมนี้ รัฐเตรียมโอนเงินให้ผู้ปกครองนักเรียน เยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาท โอนเป็นเงินสดวันไหน ฟังด่วนเลยค่ะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดิฉันนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขออนุญาตรายงานรายละเอียดจัดแถลงข่าว จุดยืนลดภาระการศึกษาที่จัดขึ้นในวันนี้ค่ะ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทั้งสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา และที่สำคัญคือนักเรียน ผู้ปกครองอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในการเรียนการสอน และการใช้ชีวิตในสถานการณ์โควิดที่ประสบกันทั่วโลก ดังนั้นทุกภาคส่วนต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่ไปพร้อมๆกัน เพื่อให้การศึกษาหรือการเรียนรู้ยังคงสามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้แนวคิดที่ว่าผู้เรียนจะต้องไม่พลาดโอกาสในการเรียนรู้ จากการประชุมครม.เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบและอนุมัติงบประมาณเป็นกรณีพิเศษ เพื่อสนับสนุนเยียวยาและลดผลกระทบทางการศึกษาให้กับสถานศึกษา กับครูผู้สอนนักเรียนและผู้ปกครอง โดยได้อนุมัติงบประมาณเป็นวงเงิน 22,000 ล้านบาท ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเด็นหลักดังนี้ค่ะ 1. งบประมาณอุดหนุนนักเรียนทุกคนทุกสังกัดที่เรียนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมถึงนักเรียนนักศึกษาอาชีวะระดับปวช และปวส ขอเรียกว่าเงินเยียวยานักเรียนนะคะ ในจำนวนเท่ากันทั้งประเทศ 2,000 บาทต่อคน เป็นจำนวนกว่า 10 ล้านคน ที่อยู่ในระบบการศึกษาทั่วประเทศ 2. ลดช่องว่างการเรียนและผลกระทบที่ความรู้ที่ขาดหายไป โดยให้สถานศึกษายืดหยุ่นการใช้เงินงบประมาณ ตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี ทั้งค่าเล่าเรียน หนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนานักเรียน เพื่อให้สามารถใช้งบในส่วนที่จำเป็นในสถานการณ์โควิด -19 ให้เหมาะสม ในส่วนที่ 3 ให้งบช่วยเหลือสนับสนุนการพัฒนาการศึกษา เพื่อให้ครูและบุคลากรได้นำไปใช้ในการพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ให้มีความหลากหลาย และรวมไปถึงค่าพาหนะและดูแลเข้าถึงนักเรียน และค่าอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการยังได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกสทช.ที่ได้สนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตฟรี ให้กับนักเรียนเป็นระยะเวลา 2 เดือน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการอนุเคราะห์เพิ่มเติมในภาคเรียนที่ 2 ต่อไป เพื่อเป็นการเรียนรู้ของเด็กที่ดีและต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่จะได้รายงานต่อท่านนายกในวันนี้จะเป็นขั้นตอนการที่กระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมความพร้อมในภารกิจการกระจายเงินเยียวยาของนักเรียนที่จะได้รับผลกระทบ ซึ่งจะได้รับ เงินจากกระทรวงการคลังส่งต่อไปยังผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาทุกคนอย่างเร่งด่วน เพื่อเงินเยียวยานักเรียนส่วนนี้จะเข้าไปช่วยเหลือทุกครอบครัวได้เร็วที่สุดโดยตั้งเป้าหมายว่าทุกคนจะได้รับเงินภายใน 7 วันหลังจากที่เงินถึงกระทรวงศึกษาธิการ และทางกระทรวงยังตั้งรับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองหากยังไม่ได้รับเงินดังกล่าวทันท่วงที ทั้งนี้เพราะทราบดีว่าในสถานการณ์เช่นนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลจะช่วยให้แต่ละครอบครัวได้มีโอกาสที่ดีขึ้นในทุกด้านเช่นชีวิตความเป็นอยู่โอกาสในการทำมาหากิน รวมถึงโอกาสทางด้านการศึกษาที่จะดีขึ้นตามไปด้วย และในวันนี้กระทรวงศึกษาธิการยังมีการรายงานเรื่องการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนการวัดผลที่มีความยืดหยุ่น ทั้งนี้เพื่อลดความคลายเครียดให้กับผู้เรียนผู้สอนรวมถึงผู้ปกครองและยังคงสนับสนุนให้การเรียนรู้ และการสอนสามารถเดินต่อไปได้แม้จะเกิดสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่การเรียนรู้ต้องไม่หยุดนิ่งและผู้เรียนต้องไม่พลาดโอกาสในการเรียนรู้อย่างแน่นอนค่ะ ท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานแถลงข่าวในวันนี้ และยินดีให้ความช่วยเหลือสนับสนุนทุกครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่อสามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณการท่านตรีนุชเทียนทองค่ะได้เห็นความชัดเจนของโครงการนี้มากยิ่งขึ้นนะคะท่านเองบอกว่างบที่ท่านนายกได้อนุมัติมา 22,000 ล้านบาทเนี่ยแยกเป็น3ประเด็นด้วยกันก็คืองบอุดหนุนนักเรียนทุกคนทุกสังกัดเป็นเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาทเรื่องที่2ก็คือลดช่องว่างของการเรียนให้สถานศึกษามีความยืดหยุ่นในการใช้งบประมาณและ3ก็คือให้งบช่วยเหลือสนับสนุนทางการศึกษาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนในยุคโควิด -19 และเชื่อว่าความตั้งใจของท่านรัฐมนตรีนะคะท่านบอกว่าอยากจะให้เงินนี้เนี่ยไปถึงมือของนักเรียนทุกคนอย่างเร็วที่สุดท่านบอกว่าเมื่อกระทรวงสาธารณการได้รับงบประมาณจากกระทรวงการคลังมาจะรีบส่งต่อจะรีบโอนให้กับนักเรียนเลยนะคะท่านเองตั้งเป้าเอาไว้ค่ะว่าจะดำเนินการให้เสร็จภายใน7วันนะคะ ลำดับต่อไปค่ะเราจะได้รับฟังท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะจะได้กล่าวถึงการดำเนินโครงการนี้ความตั้งใจความปรารถนาดีที่ท่านมีต่อคุณครูนักเรียนกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขอบคุณครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ในวันนี้เรามาร่วมกันแสดงความยินดีและเป็นเกียรตินะครับกับการทำงานของพวกเราผมเองนั้นเนี่ยนะเป็นประธานในงานแถลงข่าว จุดยืนลดภาระทางการศึกษาภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดโควิดติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับจากคำกล่าวของท่านรัฐมนตรีเมื่อกล่าวมาสักครู่นี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อโควิด -19 นั้นเราทราบดีนะครับว่าส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อเศรษฐกิจสังคมชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการลดกิจกรรมทางสังคมกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ที่ต้องหยุดชะงักไปนะครับ ทำให้เกิดรูปแบบการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ที่เรียกว่า New Normal นะครับที่เชื่อมโยงกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับซึ่งรวมถึงกิจกรรมด้านการศึกษาเช่นกัน ปัจจุบันนั้นการศึกษาในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ ก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเป็นการสอนทางไกล ให้นักเรียนเรียนที่บ้านใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งส่งผลให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้ปกครองมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น รัฐบาลได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหา แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยได้มีมาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนทั้งโรงเรียนนักเรียนผู้ปกครองตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา ทั้งมาตรการทางการเงินอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนและอินเทอร์เน็ตฟรีสำหรับการศึกษา ทั้งนี้ก็เพื่อจะลดผลกระทบต่อการศึกษาของเยาวชนให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้เพื่อจะให้เด็กและเยาวชนทั่วประเทศได้รับการศึกษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แม้จะอยู่ในสถานการณ์วิกฤต ผู้เรียนจะต้องไม่พลาดโอกาสในการเรียนรู้ โดยรัฐบาลนั้นก็ได้มีนโยบายสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนไทยได้รับ โอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน พร้อมกับทั้งได้มีการปรับรูปแบบการเรียนรู้ที่ไม่ได้มุ่งเน้นแต่เฉพาะเรื่ององค์ความรู้แต่ต้องสามารถจะนำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้น ไปประยุกต์กับการดำเนินชีวิต และการประกอบอาชีพให้ได้ในภายภาคหน้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ผมขอให้กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงดิจิทัลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันพัฒนารูปแบบการศึกษาให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ ด้วยการผ่านการใช้เทคโนโลยีด้านดิจิทัลนะครับที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐาน ตลอดจนสนับสนุนอุปกรณ์การศึกษาและระบบอินเทอร์เน็ตที่จำเป็น ต่อการศึกษาที่บ้านนะครับเพื่อให้เด็กไทยได้รับการศึกษาที่มีประสิทธิภาพได้รับความรู้อย่างครบถ้วน และมีศักยภาพสูงสามารถแข่งขันได้ระดับสากล พร้อมทั้งให้มีการปลูกฝังวินัยจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมประวัติศาสตร์ และความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อจะเป็นพื้นฐานสำคัญ ในการเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไปนะครับ ในเรื่องนี้ผมก็อยากจะเน้นย้ำว่าขอให้ใช้โอกาสนี้ในการที่ทำอย่างไรครูเด็กผู้ปกครอง ได้มีการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันที่เรียกว่าลักษณะ active learning อันนี้ก็ขอให้มีการสร้างแรงจูงใจกระตุ้นให้เด็กสนใจเอาใจใส่ในการเรียนถึงแม้จะอยู่ที่บ้านก็ตามนะครับผู้ปกครองหลายท่านก็มีภาระนะครับหลายท่านก็อาจจะดูแลได้ หน้าที่ว่าอยู่ที่ตัวเด็กนะครับอยู่ที่ครูอยู่ที่วิธีการสอน นะครับจะทำอย่างไรนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลครูของเรา นะครับให้มีลักษณะ มีการเตรียมการเตรียมความพร้อม รับการศึกษาในรูปแบบใหม่นี้ต่อไปในอนาคตนับวันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะครับในโลกยุคหลังสถานการณ์โควิด ยุติลงแล้วนะครับที่เรียกว่า New Normal ผมเคยให้แนวทางไปกับท่านรัฐมนตรีช่วยต่างๆไปแล้วหลายครั้ง นะครับหลายๆเรื่องด้วยกันก็ขอให้นำสิ่งที่ผมได้มอบนโยบายไปแล้วนั้นนำสู่ความปฏิบัติให้ได้ มีการประเมินผลนะครับทั้งครูทั้งเด็ก มีการเปลี่ยนแปลงปรับรูปแบบปรับหลักสูตรปรับ เอกสารตำราต่างๆนะครับให้มีความทันสมัย แล้วก็สามารถที่จะสร้าง แรงกระตุ้นให้เด็กรู้สึกว่าการศึกษานี่ศึกษาไปเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้มีงานทำ นะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองให้ คนอื่นยอมรับ นะครับสิ่งเหล่านี้คือสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อเรียนแล้วทางวิชาการแล้วต้องเรียนรู้ในการปฏิบัติไปด้วยพร้อมๆกัน นะครับไม่งั้นก็ไม่รู้คุณค่าว่าเราจะเรียนเพื่ออะไรสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณชื่นชมทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการผลักดันพัฒนารูปแบบการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพสูงสอดคล้องกับการดำเนินวิถีชีวิตใหม่ในสถานการณ์โควิด -19 ในเวลานี้นะครับ แล้วก็ได้ช่วยกันสนับสนุนมาตรการช่วยเหลือลดภาระทางการศึกษาแก่ผู้ปกครองนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจะอำนวยและขับเคลื่อนการศึกษาไทยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แม้ในสถานการณ์วิกฤต นะครับเราก็ไม่ทราบว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับเราต้องเตรียมความพร้อมของเราแต่บัดนี้เราต้องเตรียมให้เด็กของเราพร้อมตั้งแต่วันนี้เป็นเด็กที่เข้มแข็ง เป็นคนดีในสังคม มีจิตสาธารณะเผื่อแผ่แบ่งปัน นะครับเคารพในสถาบันหลักของชาติสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องสร้าง เยาวชนของเราคนรุ่นใหม่ของเรา ให้มีอนาคตและประเทศชาติก็จะมั่นคง และยั่งยืนต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอให้ทุกคนทุกท่าน ปลอดภัย สำเร็จนะครับในการทำงานมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และขออวยพรให้การดำเนินงานนั้นประสบผลสำเร็จอย่างที่ต้องการบรรลุผลตามเจตจำนงที่วางไว้ทุกประการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งเด็กและเยาวชนของไทย นะครับและผู้ปกครองด้วยนะครับซึ่งก็คง วาดหวังไว้ว่าลูกหลานของเขาจะเจริญเติบโตได้อย่างไรในอนาคตนะครับมีความรู้มีความสามารถ นะครับ เพราะว่านี่คือสังคมไทยนะครับเราต้องสร้างสังคมครอบครัวของเราเข้มแข็ง นะครับความผูกพันกันในครอบครัว เป็นวัฒนธรรมเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราดูแลพร้อมๆกัน เพื่อให้ทุกคนได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้รุ่งเรืองต่อไป ขอขอบคุณนะครับขอให้ประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ